เหนือชั้นอย่างนั้นเหรอคะ เขาเนี่ยนะ คุณปู่น่ะ อย่ามาหลอกหนูซะให้ยากเลย แถมยังบอกว่าหยกพกอันนั้นน่ะ มีราคาตั้งหลายร้อยล้าน นักต้มตุ๋นชัดๆเลย หยกก้อนนั้นน่ะ มันมีราคาถึง100 ล้านจริงๆ สิ่งนั้นคือหยกพกหลิงกวาง ถ้าพกมันไว้ มันก็สามารถขจัดได้ทุกพยานอันตราย ปลอดภัยไร้รอยขีดข่วน เอ๊ะเป็นไปได้ยังไงกัน อาของหลานน่ะที่ไปศึกมาครั้งนั้น ผ่านทั้งกระสุนและระเบิดมานับไม่ถ้วน หลานคิดว่าเขารอดมาได้ยังไงกันล่ะ หรือว่าคุณปู่จะหมายความว่า ใช่แล้วล่ะ อาของหลานเองก็พกหยกหลิงกวางเช่นกัน ภาพได้ตัดกลับมาที่ถนนเฉียงเจียง เขตเกาตัง ตาตาตา ตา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  เจ๊ใหญ่ เธอนี่จริงๆเลยนะโทรมาอย่างกับมีคนกำลังจะตาย ฉันเพิ่งจะอาบน้ำเสร็จเองนะ นี่เธอน่ะเรียกใครว่าเจ๊ใหญ่ยะ อีกเดี๋ยวก็ถึงวันเกิดเธอแล้วนะ ฉันกลัวว่าอาจจะกลับไปอวยพรเธอไม่ทันนะสิ ก็นะ คนมาไม่ถึงไม่เป็นไรหรอก ให้ของขวัญมาถึงก็พอ คุณหนูใหญ่แห่งสกุลชู สั่งได้ทุกอย่างอยู่แล้ว แล้ววันเธอยิ่งหน้าหนาขึ้นนะ ดูไม่ใช่สไตล์ของเธอเลย ต้องเป็นเพราะชูหยุนแน่ๆเลย เพราะไอ้หมอนั่นคนเดียว อยู่กับเขานานเกินไปเนี่ย ก็เลยซึมซับความหน้าด้านมาด้วยเลยเนี่ย ชูหยุนเหรอ ฉันน่ะกำลังจะพูดถึงอยู่พอดีเลย ฉันบอกให้เธอไล่เขาออกไปแล้วไม่ใช่งั้นเหรอ ทำไมเขายังกลายเป็นครูประจำชั้นไปซะได้ล่ะ คือเขาน่ะเป็นครูที่ดีนะ ถึงฉันน่าจะเป็นผอ.แต่ก็มีหลายเรื่องที่ตัดสินใจคนเดียวไม่ได้ ช่างเถอะ ไหนๆก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว ค่อยๆดูไปก็แล้วกัน อย่างนั้นเราก็มาคุยเรื่องวันเกิดของเธอกันต่อดีกว่า เธอน่ะแก่ขึ้นอีกปีแล้วนะ ถ้าไม่รีบแต่งงานแล้วก็ระวังจะขึ้นคาน นมก็ยานก้นก็เหี่ยวนะ อะไรกันยะ เดี๋ยวเถอะยายนี่นี่ ตัดภาพมาที่งานวันเกิด Happy Birthday สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ เชิญทุกท่านด้านในได้เลยนะคะ โอ้โอ้ วันนี้ซินหลานสวยจริงๆเลยฮะ ฉันก็นึกว่าคุณจะไม่มาแล้ว วันนี้เราไม่ใช่เจ้านายหรือลูกน้อง แต่ว่าเราเป็นเพื่อนกันนะ เธอเรียกฉันว่าซินหลานหรือไม่ก็พี่ซิงก็ได้นะ ส่วนฉันจะเรียกคุณว่าชูหยุน เอ๊ะไม่จริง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 ผอ.วันนี้คุณป่วยเหรอครับ หรือว่าคุณเป็นพี่น้องฝาแฝดของผอ.ซินผอ.น่ะไม่ใช่คนที่อ่อนโยนแบบนี้สักหน่อย หรือว่าแกน่ะจะเป็นปีศาจปลอมตัวมา บอกมานะ เอาตัวผอ.ไปซ่อนไว้ที่ไหน ชูหยุน คนที่มาร่วมงานในวันนี้น่ะ มีแต่แขกชั้นสูง ในฐานะที่เป็นตัวแทนของครูโรงเรียนซานจง กรุณาอย่าทำให้โรงเรียนของฉันขายหน้า อะไรไม่ควรก็ไม่ต้องพูด เก็บปากไว้กินเค้กไปเถอะ ต้องแบบนี้สิ ถึงจะเป็นผอ.ซินที่ผมรู้จัก ดุเด็ดเผ็ดและก็มัน โถเอ้ยอีตาบ้า คงเป็นเพราะว่าเรานั้นทำแบบนี้มาตั้งแต่เช้าเพื่อที่รับแขก เรานั้นยิ้มจนหน้าตึงไปหมดแล้ว ชูหยุน อีตาบ้าเอ้ย ตัดภาพเข้ามาในงานวันเกิด ณ สวนดอกไม้ โอ้โห ไม่คิดเลยนะว่าเคสมองทะลุดูความสดใหม่ของอาหารได้ด้วย แล้วทำไมตอนนั้นเราไม่รู้นะ เอ๊ะ ใครมาสะกิดหลังเราเนี่ย ไฮครูชู อ้าว คุณนี่เอง วันนี้ดีจริงๆ ที่ได้เจอกับคุณรู้จัก แถมยังแต่งตัวซะสวยเลยนะครับเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่าขอบคุณค่ะ วันนี้คุณเองก็หล่อมากเช่นกันเลยนะคะ ว้าว เขาชมว่าเราสวยด้วย ดีใจจังเลย นั่น คุณชายเจ้ามาแล้ว เอ๊ะ คุณชายคนนั้นใส่เสื้อแบบเดียวกับคุณชายเจ้าด้วยแหละ แต่แค่ดูก็รู้แล้วว่าของปลอมนะ คุณชายเจ้านั้นใส่อะไร ก็ดูดีกว่าเยอะเลย บ้าเอ้ย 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 ทำไมรสนิยมของฉันเนี่ย ถึงได้ตกต่ำลงมาเทียบกับนายได้ละเนี่ย น้อยแก ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลย เอ๊ะ แล้วใครมาสะกิดเราล่ะเนี่ย เฮียนหมิง มาแล้วอย่างนั้นเหรอ